อืม พอกินไหมล่ะ
เราต้มจับฉ่ายนี่ได้เป็นหม้อเลยเนี่ย
นั่งอยู่ โอ้มันเลยหม้อแล้วล่ะ รักเก็บไปกินลูก
ไม่เหรอเนี่ยไว้
เอาไปต้มให้อ้วนต้มจิ้มน้ำพริก
ตอน เป็นวันกัน
ใช่ไหม
ผักชีอ่ะตัดผักชีไหม
อืม
มีดอยู่นี่
อืม เดี๋ยว
หรือดึงเอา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 ผักชีดึงเอา
เออดึงเอาเอาทั้งรากเขาบอกว่า
เขาสั่งเหล็กมาให้แล้วใช่ไหม
พี่ต้องดึงเอาทั้งรากมันเอาคนเดียว
มีมาแล้วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวต้องขึ้นของอ่ะ
ปวดเยี่ยวไอ้เหี้ยยังอยู่ในห้องน้ำ
มีรองเท้าใครคุณนะ
เอาแตงไปอันนั้นให้ ให้
ดินหลายสิบเซน
ไม่ใช่เอาไปทำหวานกินนี่ไงมันสุกแล้วมันสุกแล้วให้ไอ้ ให้แฟน นี่ นี่ มันสุกแล้วเอาไปบ่มไว้
เอาไว้ให้น้องไปกินกรุงเทพนะ
เอาได้เยอะแล้วลูกมันมีอยู่อีกอ่ะ ให้เบนเผื่อมันอยากกินส้มกินหวานไง มันมีเยอะอยู่เนี่ย รักไม่เอาอ่ะ เดี๋ยว ปวดเยี่ยวว่ะ หมูอยู่ในห้องน้ำ
ถอนเอาเลยลูกถอนทั้งหมดโอ้ยล่าง
รากไม่เออรากมันขาด
อืมล่างมันขาดเอาไว้ใส่ต้มหมกต้มจืด อืม ต้มจืด เอาใส่ตู้เย็นไว้ ขวดไว้
โอ้ยรากมันขาดรากมันลึก
ต้องไปกินเมี่ยง ปลาทู เออออกเยอะแล้วลูกได้กินหลายรอบแล้วแม่ไม่ได้เก็บเออแม่แม่ไม่ได้เก็บ
แล้วมันต้นแค่เนี้ย
เออเดี๋ยวก็ขึ้นเรื่อยๆเต็มแตกพุ่ม แม่เด็ดให้มันแตกพุ่มไหม ก็เหมือนพริกอ่ะพริกก็เด็ดโอ้โหรากมันขาด
อืมรากมันขาด
รากมัน อันนี้ก็ไม่ล้างใช่ไหม
ผักชีเขาไม่ล้าง
อืม
ผักเขาห้ามล้าง
อืม เอาเอาไปกินเมี่ยงปลาทู ต้นหอมถอนออก ถอนออก หรือพี่กุ้งจะไล่อีก
จะทำเคฟ
โอ้
สะพ้ายเกาฮี
นั่นใครโทร